บางทีมันก็แวบๆเดียวนะนะ แวบๆเดียวนะก็แป๊บเดียว ก็จะได้ทำงานแล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้ หยุดสี่วันนะวันนี้จะต้องรีดเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะครับของผมของลูกนะครับ เอ่อแม่เนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขคุณแม่ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอให้บุญรักษาคุณแม่ทุกท่านนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญทีเดียว นะครับก็เห็นลุงป้านะครับก็ไป กราบ ขอพรนะครับ ตามความศรัทธานะครับก็ขอให้ลุงป้า เขาใช้คำว่าอะไรนะ ขอให้ความจริงใจที่ลุงป้าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ขอให้ความบริสุทธิ์นั้น จงประสบผลสำเร็จ นะครับขอให้บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์นั้นจงประสบผลสำเร็จ นะฮะมันก็แปลกดีนะ ระหว่างความบริสุทธิ์ กับความไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะ หวังอย่างหนึ่งอย่างใดได้นะ เพราะว่าระบบการกล่าวหาคือระบบที่ใช้ในกระบวนการยุติธรรมของไทย มันไม่มีระบบลูกขุนไม่มีอะไรนะฮะเราก็ยังใช้แบบเดิมอยู่นะครับก็คือระบบการกล่าวหา ทีนี้ระบบการกล่าวหามันก็พัฒนาไป มันพัฒนาไป นะครับด้วยด้วยด้วยหลักวิชานะฮะมันพัฒนาไปเช่น ในกระบวนการยุติธรรมก็จะมีหนึ่งพนักงานพนักงานสอบสวน นะครับ ทีมแรกที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อ จับ ถ้าเป็นการทำผิดซึ่งหน้า นะครับ หรือว่าสิ่งนั้นมันมีคนเห็นชัดเจนนะครับมีกล้องวงจรปิดมีอะไรชัดเจน การรวบรวมพยานหลักฐานก็ง่ายนะฮะ ในการส่งฟ้องนะครับ ถ้าเป็นการทำอาอาชญากรรมนะครับ อันเป็นหมายความว่าเป็นอาชญากรอาชญากรรม ที่เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้นะครับ นะครับเป็นลักษณะของการกระทำผิดนะครับ อันหมายความว่า การฟ้องนั้น ก็จะต้องเป็นอาญาแผ่นดินนะถ้าเป็นอาญาแผ่นดินมันก็จะเป็นอีกแบบนะครับอาญาแผ่นดินนะครับยอมความไม่ได้นะครับก็จะมี ขั้นต่อมานะฮะที่จะต้องฟ้องนะฮะนะฮะ ก็คืออัยการนะครับ ระหว่างตำรวจอัยการ นะก็จะมีบุคคลที่ถูกกล่าวหาถูกกระทำผิดใช่ไหมฮะว่ากระทำผิดเนี่ยก็จะต้องมีทนายมีทนาย อ่ามีทนาย ต่อมาก็คือระหว่างอัยการก็จะมีศาล ศาลสถิตยุติธรรมก็จะมีสามศาล ดังนั้นมันก็จะมีฟ้องฟ้องมันมีทั้งฟ้องตรง ฟ้องตรง นะครับกับฟ้องที่อัยการ มันก็จะมีส่วนมากอัยการก็จะเป็น บาง เป็นอาญาแผ่นดินก็จะเป็นทำหน้าที่ทนายแผ่นดินนะครับนี่คือกระบวนการนะครับแต่มันยังมีระบบการกล่าวหา นะฮะการกล่าวหาก็คือจะรวบรวมพยานหลักฐาน ถ้ามันยังมีปัญหาก็จะมีปัญหาในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน เพราะมันมีหลายคดีที่เขา ก็สามารถที่จะทำให้คนไม่ผิดผิดได้ มันอยู่ที่พยานหลักฐานและการรวบรวมพยานหลักฐานการเขียนสำนวน นี่คือกระบวนการนะฮะที่มันมีอยู่ในสังคมไทย ก็ไม่ต้องพูดเยอะหมายความว่าทุกคนรู้ว่า ทำไมมันมีคนไม่ผิดสามารถผิดได้ทำไมคนไม่ได้กระทำผิดสามารถมีความผิดได้ติดคุกได้ นะครับอันนี้ก็มันเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ อ่ะมาทักทายกันนะฮะ สวัสดีครับคุณ เอ ไอ ครับแม่สมบัติ ที่เกิดขึ้นกับเขมรเนี่ย ได้เห็นจากหมายชรวันบอกว่า มี มีคำนัดอ่ามี มีมีการนัดประชุมอ่ามีการนัดไปฟังศาลแล้วนะ สิบสามสิงหาตอนนั้นเราก็งงเนาะ งงที่ทำไมมันไวนะ ทำไมต้องไวไวเพราะอะไร ไวเพราะว่ามันมีอะไรที่ เอ่อ เกิดความชัดเจน ในบทสรุปอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเพราะมันมันถึงว่าไวมากนะฮะมัน ถ้าเราคิดถึงรายละเอียดของการต่อสู้นะครับ เช่น ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยเนี่ยฮะ เรียกว่าใช้เวลานะฮะ ในการทำสำนวนส่งเนี่ยในการเขียนรายงานส่งเนี่ย เขาใช้คำว่าใช้ใน ใช้เต็มเลยนะใช้เต็มเลยนะครับ ยังมีส่วนที่ศาลท่านขยายเวลาให้ด้วยซ้ำนะฮะ ในส่วนที่ทุกคน จะได้เวลาไปในการขยายเวลาในการส่ง ทุกคนใช้เต็มแม็กเลยครับ คือใช้เวลายื่นนานมากครับ ยื่นนานมาก ขยายครั้งละฝ่ายละห้าครั้งหกครั้งก็ใช้เต็มยังมีส่วนอื่นอีกที่ศาลท่าน ขยายให้ด้วยซ้ำอ่ะคือตอนยื่นนานมาก พอหลังยื่นกลับไม่นานอ่ะเออนะ บางคนก็พูดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนว่า หนึ่ง อาจจะยืนตามศาลชั้นต้น สอง อาจจะยก อ่าอาจจะคือ คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือพลิกเลยพลิกเลยก็คือ ยกหมด ยกประโยชน์ทั้งให้จำเลยที่หนึ่งที่สองยกให้หมดเลย ตามความเห็นแย้งของศาล ศาลอาวุโสทั้งสอง นะครับบางคนก็พิจารณาอย่างนี้คือมันไวไวมากจนจนทุกคนงงว่า ด้วยเนื้อหาคดีต่างๆนะฮะ เอกสารมากมายเนี่ย เออทำไมไวมากนะครับทุกคน บางคนก็บอกว่าน่าจะ เรียกว่า น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเห็นด้วยตามศาลชั้นต้นนะครับ บางคนก็บอกว่าน่าจะยกนะเพราะว่ามันมี มันมีโบนัส ก็คือคำพิพากษาแย้งของศาลอาวุโสสองท่านไปแล้วเนี่ยนะฮะ อาจจะมีความน่าเชื่อถือ มีความน่าเชื่อถือมากจน เรียกว่า เป็นแนวทางในการอันนี้ได้นะฮะทุกคนก็วิเคราะห์อย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็ติดตามดูนะครับว่า ความไวแบบนี้เนี่ยมันจะลงเอยอย่างไรนะ วันที่สิบสาม ศาลอุทธรณ์นะครับ จะมีคำพิพากษาอย่างไร นะครับผมนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องเชื่อมั่นบางอย่างนะครับเราต้องเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในความหมายนั้นคือในหัวใจเราต้องมีความยุติธรรมด้วยนะ ในหัวใจเราต้องมีความยุติธรรมด้วย ในหัวใจเราต้องไม่มีอคติด้วยนะครับในการคิดนะฮะไม่มีอคติ ตรงไปตรงมา นึกถึงจุดที่เขาต่อสู้กันเรื่องอะไร จากนั้นเราก็ไข้ครวญนะฮะแล้วก็ดูที่หลักฐาน ที่จะ กล่าวหาเนี่ยนะฮะเป็นว่าเป็นเพราะว่าเป็นลักษณะการกล่าวหา กล่าวหามันต้องมีหลักฐานแต่คดีนี้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีประจักษ์พยานก็เลยต้องอาศัยพยานแวดล้อม แล้วก็ต้องใช้ทุกความรู้นะในการจะหาความผิด นะโยงไปเรื่องนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก นิติวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง ในร่างของเด็ก ไม่มี ดี เอ็น เอ ของผู้กระทำผิดใดๆ ก็เลย ไปเล่นเรื่องขน นะฮะ ที่จะ พยายามหาว่าเป็นของใครนะครับนี่คือเขาเรียกว่าอาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ส่วนพยาน บอกเล่าเห็นเห็นผู้กระทำผิดไม่มี ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นคนทำผิดนะครับ พยานที่มองเห็นคือเป็นพยานแวดล้อมนะครับก็จะ มีน้ำหนักน้อยนะครับ ก็จะมาเล่นนิติทางวิทยาศาสตร์มันก็ยากนะครับเพราะว่าคือมันไม่มีอะไรเลยนะฮะคำว่าเป็นประจักษ์พยาน นะครับ ถ้าจะ ถ้าพยานบอกเล่ามองเห็นไม่มีภาพวงจรปิดไม่มีภาพอะไรเลย คือไม่มีอะไรเลยถ้าจะ ถ้าจะไป ไปดูเกี่ยวกับคำพูดนะครับเพื่อจะบวกเพื่อจะบอกว่าผู้กระทำผิดผู้สงสัยเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุเช่นบอกเวล่ำเวลา เห็นนั่นเห็นนี่นะครับ มันก็ยังคือมองว่าในการกล่าวหานั้นน่ะ ผมว่าทนายฝ่ายจำเลยสามารถที่จะหักล้างได้ นะครับ ถ้ามันถ้าไม่แน่ใจถ้าถ้าทนายที่เขาเก่งเนี่ย เขาสามารถที่จะหักล้างได้ นะฮะแบบนี้นะทีนี้ก็อยู่ที่นิติวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องขน หักล้างได้หรือยัง หักล้างได้ไหม นะฮะ ขนนั้นอย่างไรการได้มาซึ่งขนโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีการต่อสู้อย่างไรขนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ย มันน่าเชื่อถือได้ไหม การตัดผมเนี่ย มันยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องมีเรื่องการตัดผมเด็กอ่าอันนี้ยังงงอยู่ตัดเพื่ออะไรแรงจูงใจของคนตัดผมเพื่ออะไร ทำไมต้องตัดผมทำไมต้องตัดผมก็เพื่อ ทำไมผมจึงมาอยู่ในรถนะทั้งที่ไม่มีแรงจูงใจใดๆว่าตัดผมไปทำอะไรเอาไปขายเหรอ หรือไปทำอะไรนี่คือเรื่องประหลาดที่มันเกิดขึ้น แต่นั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องพิสูจน์ครับ ผลผมตัดทำไมต้องตัดผมเอาไปทำอะไร มันไม่มีอะไรที่จะเป็นแรงเป็นทฤษฎีเป็นวิทยาศาสตร์เป็น สิ่งที่จะทำให้ มันมีคดีอื่นไหมว่าคนตายต้องตัดผมมันไม่มีอะไรที่จะเป็นทฤษฎี อะไรเลยนะครับเออถ้าเป็น เอ่อมองว่ามีหลักฐานว่า เอ่อเคยทำอ่า ทำประกันไว้เออไปเจอประกันไว้ นะคนตายอาจจะมีส่วนทำให้ได้รายได้เออถ้ามันเป็นอย่างนี้พอได้ นะครับ อันนี้ก็ถ้าจะมองทางหลักฐานที่ถูกต้องนะ หลักฐานประจักษ์พยานไม่มีแรงจูงใจไม่มี ทางกล้อง ภาพถ่ายการมองเห็นคนมองเห็นไม่มีอะไรเลย จะเอาเรื่องขนก็ต้องพิสูจน์ให้ว่าขนเนี่ย ขนเนี่ยมันได้มายังไงถูกต้องด้วยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เวลานานขนาดนั้นเนี่ย อ่ามันเป็นยังไงการสื่อขนเนี่ยไม่ใช่สื่อหา ไม่ใช่สื่อสื่อให้ถึงขนอ่ะขนที่ว่าไม่ใช่ขนของคนที่ถูกอ่ะเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยนะ คือมันมันห่างออกมาอีกครับไม่ใช่ขนของจำเลยที่หนึ่ง มันก็เลยพิสูจน์ว่า มันไม่ใช่ขนของจำเลยที่หนึ่ง แต่มันเป็นขนที่พยายาม บอกว่าเป็นของจำเลยที่สอง นะครับมันก็เลย มันก็ห่างออกมาอีก มันก็พิสูจน์ไม่ได้อีกว่ารู้ได้ไงว่าขนนั้นเป็นของจำเลยที่สอง แค่บอกว่า เป็นญาติฝ่ายแม่มีตั้งหกคน อ่าทีนี้ เวลาจะอธิบายเพื่อจะผูกมัด ให้คนจะถูกลงโทษเนี่ย มันจะต้องเก้าสิบเก้าไม่ได้นะครับระดับศาลจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ถ้าเราจะไล่ตามลำดับ นะครับ โดยเราไม่อคตินะ ความคิดเราต้องไม่อคติเราก็ใช้หลักทั้งหมด หัวใจของเราจะต้อง เอ่อมีคุณธรรมด้วยนะครับ นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ คุณเหมียวเนาะนะครับ <laughs> ก็คงเป็นหมายความว่า ทำ YouTube แล้วไม่ได้เงินเนี่ยนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ คดีอย่างนี้เนาะโอ้โหคนปังๆห้าร้อยหกร้อยฮะ นะตอนนี้ก็ตามสภาพนะฮะก็ทำไปนะครับ เดือนนี้ เดือนนี้น่าจะยังไม่ได้ห้าห้าสิบเหรียญเนี่ยยังไม่ได้นะแต่เดือนที่แล้วได้ได้ร้อยเหรียญนะเพราะเรื่อง เพราะเรื่องสงคราม เพราะเรื่องสงครามกำลังยิงกันตอนนั้นอยู่นะทำให้ คนดูเยอะขึ้นนะครับทำให้ได้ร้อยเหรียญนะก็โอเคได้ค่าไฟ <laughs> นะ แต่ตอนนี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับ ก็พูดไปนะฮะ เรื่อยๆก่อนเนาะขอบคุณมากครับก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะย้ำอีกทีนะครับฟังที่ผมพูดแล้วเนาะ นะครับ ฟังที่ผมพูดแล้วว่าวิธีการ